สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ไปจัดมาอีกแล้วนะครับสำหรับอ่างล้างจานสองหลุม หรือว่าซิงค์ล้างจานแบบหลุม ด้วยราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาท เป็นช่วงลดราคาพอดีแล้วก็มีชุดแถมตัวนี้เนี่ยชุดสะดือคอสะดือต่างๆแล้วก็ชุดกรองเศษอาหาร นะครับ ซึ่งในราคานี้จะไม่ได้ขามาด้วยแล้วก็ด้วยตัววัสดุเองนะครับเป็นสแตนเลสที่ว่าถือว่าหนาอยู่นะครับเป็นแบบไม่ได้ต่อกัน นะครับอันนี้เป็นแบบปั๊มเข้ามานะครับยี่ห้อเนี่ยเนี่ย ขนาดความกว้างห้าสิบความลึกของหลุมเนี้ยสิบเก้าเซนกว่าแล้วก็ความยาว ประมาณ ความยาวหนึ่งร้อยเซน เพื่อเป็น ทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาว่าซิงค์ล้างจานแบบนี้ก็สามารถไปหาช็อปกันได้นะครับอันนี้ผมจัดมาที่ ห้างสรรพสินค้าของไทยวัสดุนะครับเป็นช่วงลดราคาพอดี ที่กำลังเปิดห้างไปเจอพอดีเลยซื้อมานะครับเผื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจที่อยากจะได้ซิงค์ล้างจานมามาไว้ที่บ้าน นะครับก็สามารถไปหาช็อปกันได้นะครับถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับคลิปใหม่ด้วยสำหรับนี้สวัสดีครับ